สวัสดีครับผมมั่มนะครับอยู่ฝ่ายเทคนิคของบริษัท manuhub นะครับ ก็จะคอยดูแลเกี่ยวทางด้านฝ่ายเทคนิคของตลับลูกปืนนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับเรื่องการตอกติดตั้งตลับลูกปืนด้วยเครื่องมือชุดตอกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูชุดตอกกันนะครับ ว่า ทำงานยังไงนะครับในชุดตอกตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งตลับลูกปืนได้หลายเบอร์เลยนะครับแล้วก็มีวงแหวนทั้งหมดเนี่ย สามสิบหกชิ้นด้วยกันนะครับ ในชุดตอกก็ประกอบไปด้วย ค้อน นะครับซึ่งเป็นค้อนแบบ ไร้แรงสะท้อนนะครับเป็น Dead Blow Hammer นะครับ ซึ่งเวลาตอกเนี่ยมันจะไม่สะท้อนเหมือนค้อนเหล็กปกติ นะครับแล้วก็มีชุดด้ามตอกนะครับก็จะมีสามไซส์ด้วยกัน นะครับขึ้นอยู่กับขนาดตลับลูกปืนนะครับว่าใช้ตลับลูกปืนเบอร์อะไรแล้วก็เลือกด้ามตอกเลือกวงแหวนอย่างเช่นตลับลูกปืนเบอร์นี้ นะครับ หกสองศูนย์แปดเนี่ยนะครับเราก็ดูได้จากตารางว่าใช้วงแหวนเบอร์อะไรนะครับอย่างเช่นตัวนี้ใช้วงแหวน เบอร์ สี่สิบขีดแปดสิบ นะครับ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากันกับตลับลูกปืนเลยนะครับเราก็ประกอบเข้าไปกับด้ามตอก นะครับ จากนั้นเราก็สามารถตอกเข้าไปได้ ง่าย นะครับแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากการติดตั้งนะครับเพราะถ้าเราใช้ ค้อนธรรมดาตอกเนี่ยนะครับ อาจจะมีเรียกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น เม็ดลูกกลิ้งที่อยู่ข้างในเนี่ยกระแทกกับรางวิ่งนะครับซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ความเสียหายพวกนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับซึ่งชุดตอกพวกนี้จะช่วยป้องกันได้หรือถ้าเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับอย่างเบอร์นี้หกสามศูนย์เก้านะครับ หกสามศูนย์เก้า ก็จะมีตารางที่บอกว่าต้องใช้แหวนเบอร์อะไร นะครับแหวนเบอร์สี่สิบห้านะครับ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ วงแหวนในวงแหวนนอกนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบเข้ากับด้ามตอกตัวเดิม นะครับเท่านี้ก็สามารถ ติดตั้งตลับลูกปืนได้อย่างถูกวิธีแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้พูดถึงชุดตอกตลับลูกปืนไปแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Line เว็บไซต์และเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ อ้าวลืมลืมลืม ไม่เป็นไรพี่